สิ่งหนึ่งซึ่งต้องพกเป็นประจำเหมือนกันนี่ฮะ Lyo Hair Tonic ครับไปไหนมาไหนต้องพกตลอดเวลาเพราะว่าเราไปถ่ายรายการหรือว่าไปเดินอยู่กลางแดดแล้วเหงื่อมันออกหนังศีรษะหรืออะไรต่างๆนานาพวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งซึ่งทำให้หนังศีรษะเนี่ยมีปัญหาเพราะฉะนั้นเติมตลอดนะฮะนี่แล้วก็ยี่ขยี้ขยี้นวดนวดแบบนี้ Lyo Hair Tonic นะฮะไปกับคุณได้ทุกที่เหมือนกับโทรศัพท์มือถือพยายามติดตัวไว้ตลอดเวลานะครับ
นี่นะฮะเป็นเป็นแบบนี้ เป็นสีเขียวแบบนี้เห็นไหมฮะ นี่แหละครับเป็นธรรมชาติจริงๆนะฮะคือเนี่ยแหละฮะก็คือเราใช้ไปเนี่ยมันลดการหลุดร่วงของเส้นผมได้จริงๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะคือผมเนี่ยก็จะดูหนาขึ้นด้วยอ่านี่นะฮะก็จะเป็นฐานธรรมชาติเหมือนกันอันนี้จะเป็นสีขาวอย่างนี้เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นครีมนวดเพื่อบำรุงเส้นผมแล้วที่สำคัญนี่คือพระเอกเหมือนกัน Lyo Hair Tonic อยากจะใช้คุณไม่จำเป็นต้องสระผมแล้วใช้นะฮะผมผมก็พ่นไปอ่านี่ขยี้ยี่วันนี้นะครับไลโอได้รับการยืนยันออกมาแล้วนะครับจากสถาบันสปินคอนโทรลครับผมอยากให้เห็นตรงนี้นะฮะผลิตภัณฑ์ใช้แล้วผมงอกใหม่เร็วขึ้น แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมใช้แล้วผมลดการขาดหลุดร่วงนะฮะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผลิตภัณฑ์ใช้แล้วรังแคลดน้อยลงนี่นะฮะ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ผลิตภัณฑ์ใช้แล้วผมหนาและยาวเร็วขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะผลิตภัณฑ์ใช้แล้วเส้นผมและหนังศีรษะมีความมันน้อยลง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลิตภัณฑ์ใช้แล้วรู้สึกผมแข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับแล้วก็แน่นอนครับตรงนี้ผลิตภัณฑ์ใช้แล้วผมงอกใหม่เร็วขึ้นลดผมขาดหลุดร่วงและผมหนาและยาวเร็วขึ้น วันนี้ก็เลยอยากจะแนะนำหน่อยนะฮะอันนี้นะครับจากปกติแล้วหนึ่งเซตแบบนี้นะฮะเนี่ยนะครับก็มีทั้งแชมพูสระผมมีครีมนวดผมแล้วก็มีเอ่อ hair tonic นะครับทั้งเซตแบบนี้จากปกติแล้ว สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทวันนี้เราขายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับได้เป็นแบบนี้ไป
ไปไหนมาไหนเนี่ยนะครับก็พยายามพกไปตลอดเวลานะครับแล้วก็พ่นเอาไว้นะฮะแล้วผมเชื่อว่าวันหนึ่งคุณจะรับสิ่งตอบแทนที่คุณต้องการนะครับลองใช้ดูนะครับ Lyo Hair Tonic ครับ